หมูตุ๋น หมูตุ๋นทำอะไรลงเนี่ย หมูตุ๋นรู้ไหมหมูตุ๋นทำอะไรไป มันของโฉมเขานะ หยุดเดี๋ยวนี้นะ แม่บอกให้หยุดไง อยากโดนแม่ตีใช่ไหม แม่ดุแล้วนะตุ๋น หมูตุ๋น แม่ดุแล้วนะลูก แม่ดุแล้วนะ หมูตุ๋นแม่บอกให้หยุด หมูตุ๋น แม่ดุแล้วนะลูก หยุดสิคะลูก แม่บอกให้หยุด ทำไมหมูตุ๋นไม่หยุด หมูตุ๋นไม่รักแม่แล้วหรอ แม่พูดเนี่ยฟังไหมหมูตุ๋น ฟังที่แม่พูดไหมเนี่ย ตุ๋น ตุ๋นทำอะไรลงไป ตุ๋นทำอะไรเข้าของแบบนี้ได้ยังไง ตุ๋น อย่าเดินหนีแม่อย่างนี้นะ แม่ยังพูดไม่จบนะ มาฟังแม่พูดก่อน หมูตุ๋น หมูตุ๋น แม่พูดนะฟังไหม แม่พูดฟังไหม ฟังที่แม่พูดเดี๋ยวนี้นะ ตุ๋นทำทำไมเนี่ย ตุ๋นทำขาดหมดเลยเนี่ย ทำทำไมอ่ะ เนี่ยแล้วมันขาดหมดเลยรู้ไหมอ่ะ แม่อุตส่าห์ซื้อมาให้อ่ะ เนี่ยขาดหมดเลยอ่ะ โอ้โห ไม่ต้องกลัวแม่ดุแค่นี้เอง สำนึกผิดแล้วใช่ไหมคะ เอาออกมาให้แม่มา ถุยมา อ่ะ ถุยมา ถุย อ่ะ ถุย เดี๋ยวแม่ต้องไปซักนะ มันสกปรกแล้วไงตุ๋น ตุ๋นอย่าดื้อสิลูก ตุ๋น ตุ๋นอย่าดื้อนะนี่ เดี๋ยวแม่ต้องลงโทษตุ๋นนะ จะทำยังไงให้ตีเหรอ ให้ตีหรือให้หอมแก้มดี ฮะ เอายังไงดี ให้หอมแก้มหรือตี ทำอะไรเนี่ย ดุแล้วนะคะ แม่ดุแล้วนะคะ วันนี้แม่โกรธจริงๆ โกรธที่สุด ไม่เคยโกรธอะไรขนาดนี้มาก่อนเลย ตุ๋นทำแบบเนี้ย โอ๊ย ตุ๋นขอโทษแม่อะ โอ้ กลัวจะต้องขอโทษ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรอะ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันด้วยเหตุผลนะคะ ตุ๋น ทำแบบนี้มันไม่ได้นะ ตุ๋นรู้ใช่ไหม โอ้ แม่รู้ว่าหนูเสียใจ แม่รู้ว่าหนูเสียใจ หนูจะไม่ทำอีกแล้วใช่ไหมอะค่ะ โอเค สัญญากับแม่นะ สัญญาหรือยังว่าจะไม่ทำแล้ว สัญญากับแม่ก่อน เอามือมาสัญญาจับมือกัน โอค่ะ โอ้ย กลัวตัวสั่นเลย แม่จะไม่ต้องร้องไห้ลูกตุ๋น แม่ต้องลงโทษตุ๋นมั่งอ่ะ ใช่ไหม ใช่ไหมหมูตุ๋น ยังยังไม่หยุด โอ้ย ตุ๋นเสียใจ ร้องไห้นะ ไม่ต้องเป็นไร เดี๋ยวต้อง ไป อย่าทำอีกนะ สัญญากับแม่แล้วนะ ดื้อ เราเนี่ยดื้อ